นะลูกก่อนตรงนี้มา
ค่ะไปเลยค่ะ อันดับหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองเลยครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๊กธีรชยา พิมพ์กิติเดชนะคะ Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
อ่า ลองลองห้าท่านแนะนำตัวเองหน่อยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกไม้นะคะ เมธาวีทองไทยแท้ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฟุกนะคะ นางฟ้า สิบแปด ค่ะ ฐานิตาพัชโยชาค่ะ รองชนะเลิศ Miss Perfect Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สิก้าลูก
สวัสดีค่ะ ซิก้านันทการยบุตรนะคะ เป็นรองอันดับที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ่าต่อไป
กีตา
ไปลูกกลับ
กีตาร์คีรตานะคะ เป็นรองอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ สุภัสราพัฒนาช่วยวรกุลค่ะ เป็นรอง Miss Perfect ค่ะ
อ่าถามน้องบุ๊กก่อนหลังจากมงลงแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนที่ประกาศชื่อเรา
ก็เป็นความรู้สึกที่รอคอยมาตลอดชีวิตค่ะ หนูรู้สึกว่ามันคือชัยชนะของความพยายามทั้งหมดที่หนูทุ่มเท แล้วก็สุดท้ายหนูก็ได้รู้ว่าความพยายามไม่ทรยศหนูจริง ๆ ค่ะ
ได้เลยอ่ะอยากให้ขอบคุณเวที Miss Perfect
ค่ะ ก็บุ๊กก็ต้องขอบคุณทางเวที Miss Perfect ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนเลย แล้วก็บุ๊กเองรู้สึกว่าบุ๊กคิดไม่ผิดเลยที่เชื่อใจตัวเองมาอยู่บนเวทีนี้ แล้วก็มาปลดล็อกมาสนุก enjoy ที่นี่ค่ะ แล้วก็
ต่างๆนานาแม่โอชิน
ค่ะ แล้วก็ยังมีแม่โอชินนะคะ คุณพีพีพี่รันนะคะ หรือว่าพี่กวางทีมงานทุกๆ คนเลยที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ทุกคนทุ่มเทกันมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าการประกวดครั้งนี้อาจจะใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทกันหมดเลยรวมถึงนางงามทุกๆ คนด้วยค่ะ
อ่าสิก้านะครับ
ก้าลูก
คนเลยลูก
ค่ะซิก้าก็รู้สึกว่าตัวเองมาไกลมาก ๆ ค่ะ เพราะว่า <coughs> จากวันแรกวันที่ออดิชั่นเลยคือเราก็มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน เพื่อที่จะรอคอยมามาจัดเต็มในวันนี้ วันนี้ก็สนุกค่ะ แล้วก็ทำสุด ๆ แล้วจริง ๆ ก็ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในตัวพี่บุ๊กด้วย ด้วยความที่เราก็เป็น เอฟ ซี เขามาก่อนแล้ววันนี้ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวพี่สาวแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้มายืนอยู่จุด ๆ นี้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวกีตาร์นะคะ ก็ยินดีกับบุ๊กด้วยเนาะเพราะว่าเราเคยประกวดด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นน้องประสบความสำเร็จก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นทีมเดียวกันด้วยเนาะตอนนี้ก็สำหรับกีตาร์รู้สึกว่าทำเต็มที่มากๆ แล้วก็ได้ best seller เข้ามายืนใน top หก ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆขอบคุณกองประกวดด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเฟิร์นต้อง congratulation กับพี่บุ๊กด้วยนะคะ เพราะว่าพี่บุ๊กก็คือ my idol ของเฟิร์นเลยอีกคนนึง เพราะว่าเราเชียร์พี่เขาตลอดแล้วก็ก็พี่เขาก็ประสบความสำเร็จ แล้วตอนนี้เฟิร์นก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่เข้ามาเป็นทีมนางฟ้าทั้ง หก คนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ